มาค่ะเด็กๆเรามาเจอกันต่อนะคะ กับ พัฒนาการของประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะทำไมต้องพูดถึงศตวรรษนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ชาติตะวันตกนั้นเดินทางเข้ามาค้าขายหรือว่าเข้ามาล่าอาณานิคม เข้ามาเผยแผ่ศาสนานะคะยังประเทศต่างๆในภูมิภาคของเรานะคะอ่ะ ชาติแรกที่เดินทางเข้ามาในภูมิภาคเราก็คือโปรตุเกสนะคะโปรตุเกสมาพร้อมกับการยึดครองมะละกา นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วที่คุณครูแบ่งปันเนี่ยเมืองมะละกาเป็นเมืองที่มีตึกสีแดงๆอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกับ เป็นลักษณะสิ่งก่อสร้างที่เหมือนกับชาติตะวันตกนะคะไม่เหมือนกับในบ้านเราเลยนะเพราะนั้นนี่แหละเป็นผลพวงมาจากการที่โปรตุเกสเข้ามายึดครองนะคะแล้วก็เหตุผลที่ทำไมต้องจ้องมาที่เมืองมะละกาเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญและอีกอย่างหนึ่งนะคะในภูมิภาคของเราเนี่ยมันมีหมู่เกาะที่เราเรียกว่าหมู่เกาะเครื่องเทศ หรือโมลุกะนะคะทำไมต้องเรียกว่าหมู่เกาะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันมีเกาะหลายๆเกาะนะคะมีเกาะหลายๆเกาะที่นี่แล้วก็มีเครื่องเทศมีสิ่งที่ชาติตะวันตกเขาต้องการนะคะเขาก็จะเอาจากจากบ้านเราไปในราคาที่ถูกๆหรือถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเข้าครอบครองเป็นเป็นเมืองอาณานิคมได้เนี่ยเขาก็จะอาจจะเอาไปฟรีๆก็ได้นะคะทีนี้ เวลาที่ชาติตะวันตกเดินทางเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาแล้วเขาอยากจะได้อะไรตรงนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะต้องการครอบครองต้องการทรัพยากรที่สำคัญหมู่เกาะโมลุกะมันอยู่ตรงไหนอ่ะนักเรียนลองดูภาพแผนที่ภาพเล็กนี้นะคะอันนี้เขาย่อลงให้ดูนะคะว่าประเทศไทยอยู่ทางนี้นะคะอินโดนีเซียอยู่โซนนี้อันนี้ก็จะเป็นหมู่เกาะโมลุกะนะคะหลายๆเกาะอยู่บริเวณนี้นะคะอ่าถ้าถ้าขยายภาพออกมาใหญ่ๆชัดๆก็ดูแผนที่ตามตรงนี้นะคะ เนี่ยโซนที่เรียกว่าหมู่เกาะโมลุกะสังเกตว่าเยอะมากเลยนะคะแต่ละเกาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ล้วนเป็นเป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรที่สำคัญที่เป็นที่ต้องการของชาติตะวันตกทั้งสิ้นนะคะอ่ะทีนี้ เวลาที่ชาติตะวันตกเขาเข้ามาแล้วเนี่ยนะคะเขาสิ่งแรกเลยที่เขาจ้องเอาไว้ก็คือเมืองท่าเพราะว่าถ้าเกิดเขาสามารถควบคุมเมืองท่าได้แล้วเนี่ยเศรษฐกิจไม่ต้องห่วงเขาสามารถควบคุมได้ทั้งหมดนะคะควบคุมได้ทั้งหมด ทีนี้หลังจากที่โปรตุเกสเข้ามานะคะฮอลันดาก็เข้ามาครอบครองอินโดนีเซียต่อต่อจากโปรตุเกสนะคะแล้วก็มีการทำสนธิสัญญามีการกับสุลต่านจากรัฐยะโฮสุลต่านนี่คราวที่แล้วคุณครูเล่าให้ฟังแล้วว่าตำแหน่งเขาก็เทียบเท่ากับการเป็น เป็นกษัตริย์เป็นผู้นำนะคะเกิดมีการทำสงครามอะไรกันขึ้นมาแล้วก็มีการทำสนธิสัญญากันนะคะแล้วก็ฮอลันดาก็มีอิทธิพลตั้งแต่สิงคโปร์ลงไปเลยนะคะฮอลันดาคือใครไม่ได้ยินฮอลแลนด์ อ่าประเทศเดียวกันนะคะมาจากชาติตะวันตกเช่นเดียวกันนะคะ ฮอลันดาเนี่ยมีอิทธิพลตั้งแต่สิงคโปร์ทางตอนใต้ลงไปอังกฤษก็เหนือสิงคโปร์ขึ้นมาก็คือมาลายูหรือมาเลเซียในปัจจุบันนะคะ มาเลเซียในปัจจุบันอันนี้คืออังกฤษครอบครองอยู่ถ้าเป็นถ้าเป็นอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นโปรตุเกสเข้ามาก่อนตามด้วยฮอลันดาที่เข้ามาครอบครองนะคะ ส่วนอังกฤษนั้นก็จะ ครอบครองในส่วนของมาลายูหรือมาเลเซียในปัจจุบันนะคะ อ่ะทีนี้ในการทำสนธิสัญญาหรือว่าการทำสัญญากันกับชาติตะวันตกนั้นน่ะแน่นอนว่าเรา เราเสียเปรียบเขาอยู่แล้วนะคะเราเสียเปรียบเขาอยู่แล้ว ทีนี้ ตอนที่อังกฤษไปครอบครองมาลายูได้นั้นนะคะอังกฤษก็ขยาย ขยายฐานอำนาจจะไปทางฝั่งพม่าด้วยไปยังกัมพูชาด้วยนะคะทีนี้ ในช่วงเวลานั้นน่ะ นะคะไทยกับพม่าเราก็ยังทำศึกสงครามกันอยู่นะคะแต่ว่าช่วงที่ที่ต่างชาติเข้ามาเนี่ย เป็นช่วงประมาณรัชกาลที่สามที่สี่ของไทยนะคะเป็นช่วงประมาณรัชกาลที่สามที่สี่ของไทยเพราะฉะนั้น ท้ายที่สุดเนี่ยพม่าก็เสียเอกราชให้กับอังกฤษในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด นะคะปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด แล้วก็พม่าถูกรวมก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิอินเดียเพราะว่าทำไมต้องไปรวมกับจักรวรรดิอินเดียเพราะว่าอะไรเพราะว่าอังกฤษเขาครอบครองอินเดียอยู่ นะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูมาเล่าให้ฟังต่อในคลิปต่อไปนะคะ